สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้สิพามาเก็บผักกูดจ้ะ มื้อนี้คือสิเป็นผักกูดรุ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องมันเริ่มสิใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ เริ่มสิสูงแล้วจ้ะนี่ คือสิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง เขาเริ่มใหญ่แล้ว สิมาเก็บ คือสิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ฝนตกทุกมื้อบ่ได้ออกมาเก็บจ้ะ เขาเริ่มสิใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สงสัยสิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจ้ะสิมาเก็บผักกูดสิเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้นะพี่น้อง นี่จ้ะสีแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่เขาจะมี ใบเป็นใบปลีกนกนะพี่น้องมันสิหักให้เพิ่งยักต้นนึง นี่จ้ะ ต้นใหญ่แล้วสิเป็นรูปปลีกนกแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เป็นปลีกนกแบบนี้จ้ะนี่จ้ะ ต้นใหญ่เขา นี่จ้ะพี่น้อง สูงแล้วจ้ะนี่ รุ่นสุดท้ายแล้วจ้ะนี่ เก็บผักกูดรุ่นสุดท้ายแล้วจ้า เริ่มที่สูงแล้ว ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องอืม เขา พี่น้องเบิ่งจ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ เอาซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ สูงกำนี้ปล่อยไว้เขาปีหน้าซะจ้ะ ฝนก็จะห้ำแล้วจ้า แต่อีกรอบนึงเยอะจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก เก็บผักกูดไว้กิน ปีนึงมีครั้งหนึ่งจ้ะ นี่ผักกูดกินได้ เราออกง่ายๆพี่น้องจ้ะ ฝนตกทุกมื้อบ่ได้ออกมาเก็บ จ้ะ อืม รอออกก่อน อวบเลยจ้าพี่น้องนี่ คนที่ห้ามข่อยเพิ่น ฝนก็สิตก อยู่ไหน อึ๊บ โอ้ย อือหือ ก่อนนี่เอาเบิดเลยพี่น้อง อุ้ยหักซ้ำ พลอยหลาย อยู่ในหัว พี่น้องอยู่ในหัวบ้านเขา ฝนอย่าเพิ่งตกเด้อ เก็บผักกูดไว้กินกัน อ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ส่วนตัวมักกินยาวประมาณนี้จ้ะ แต่มีองครักษ์คันขนาดเลยจ้ะองครักษ์ ตำแยจ้ะองครักษ์ เออ นั่นว่าตัว องครักษ์คันขนาดเลยจ้ะ อวบๆมีองครักษ์ มืดครึ้มละ ฟ้าครึ้มกลิ่นหอมคือผักกระเฉดหน้าบ้านเฮาเลยพี่น้องจ้านี่ โอ้เป็นแง่วกัน คันคัน อืม เออนั่นว่าแล้วจ้ะ องครักษ์อ่อนๆอวบๆเลยจ้ะ เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้กิน กินเขาคือผักกระเฉดน้ำบ้านเฮาเลยจ้ะ อืมอวบเลย อืม น้ำนี่กำลังกินจ้ะ อืม โอ้ฟ้าครึ้มฝนฝน แดดเดี๋ยวมาแดดเดี๋ยวเดี๋ยวแดดไป อืม คันตำแย โอ้ my god โอ้ยนางหักเลย โอ้บวบเลยพี่น้องนี่ นี่ ไปแล้วนางทับมัน เก็บไปอีกรุ่นหนึ่งโยมพี่น้องนี่ถ้าฝนบ่ตกจ้ะมืดจักหน่อยจ้ะฟ้าฝนมืดครึ้ม เหมือนฝนจะตก โอ้ย เก็บเอาแต่อุบวบพี่น้อง งามคักจ้ะ โอ้มันสิขึ้นอีกมีอยู่พี่น้องจ้าเนี่ย สิได้อีกจักรอบอยู่ละมั้งเนี่ย ก็หาแต่อุบวบ สวยเลือกได้สวยเลือกได้ ออกออกงานสิจ้ะพี่น้อง สิกินได้นะพี่น้องเนาะ นี่
กลับบ้านแล้วพี่น้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกันเด้อจ้า